เก่งค่ะ หมวยป้อนนมน้องนะคะ อ่ะ น้องยังไม่อิ่มเลยลูก อ๋อ ย้ายฝั่ง ย้ายฝั่ง อ๋อ ฝั่งนี้ โอเค ย้ายมาฝั่งนี้นะคะ อ๋อ เก่งมากค่ะลูก เอาใส่ปากน้องดีๆ สิคะ คนสวยเอาใส่ปากน้องดีๆ ลูก อุ้ย พี่สาวรักน้องนะคะ น้องกินนม ไหนพูดน้องสิ น้อง เออ น้องหม่ำค่ะ หม่ำ น้องหม่ำค่ะ เจเจป้อนนมน้องนะคะ อ๋อ เก่งมากค่ะ อ๋อ เออ เอ็นดูอะเฮ้ย
เก่งค่ะ หมวยป้อนนมน้องนะคะ อ่ะ น้องยังไม่อิ่มเลยลูก อ๋อ ย้ายฝั่ง ย้ายฝั่ง อ๋อ ฝั่งนี้ โอเค ย้ายมาฝั่งนี้นะคะ อ๋อ เก่งมากค่ะลูก เอาใส่ปากน้องดีๆ สิคะ คนสวยใส่ปากน้องดีๆ ลูก พี่สาวรักน้องนะคะ น้องกินนม ไหนพูดน้องสิ น้อง เออ น้องหม่ำค่ะ หม่ำ น้องหม่ำค่ะ เจเจป้อนนมน้องนะคะ อ๋อ เก่งมากค่ะ อ๋อ เออ เอ็นดูอะเฮ้ย